กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องล่าสุดบอสบิ๊กเดือดพูดถึงสิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะบอกถึงเรื่องดราม่าไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นกะโพสต์ว่า ไม่ต้องดราม่าเรื่องฉันเหยียบทุเรียนหรอก นู่นไปห่วงพวกจะได้ปีนต้นงิ้วปาดพี่น้องแล้วเพิ่นก็มีสติกเกอร์เนาะพี่น้องเนาะหลังจากบอสบิ๊กโพสต์ดังกล่าวพี่น้องบ่ว่าสิเป็นในส่วนของเพจทางอ่าพี่หนุ่มโรงงานผลิตแคบหมูเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวแล้วบอกว่าบอสบอสบอสตำตึกตึกเจ็บจี๊ดว่าซั่นว่า ในส่วนของเพจอื่นๆ เพิ่นก็โพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นกันพี่น้องเว้าถึงว่า ปีนต้นงิ้วสมควรที่จะดราม่าเนาะส่วนหนามทุเรียนมันไม่เท่ากับหนามต้นงิ้วหรอกปาดพี่น้อง ในส่วนของทาง FC หลายคนหลายท่านเพิ่นกะเข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้ว่า จะมีคนร้อนตัวหรือไม่สิมีคนคิดว่าด่าเขาหรือเปล่าเนาะปาดพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็บอกว่า แรงได้ใจ ชอบเวอร์ชั่นนี้ของบอสบิ๊กมากว่าซั่นว่า บางท่านเพิ่นก็ว่า โอ้ย จุกแทนเด้บางท่านก็ว่าแรงแต่จริง มันก็คือความจริง เขาเหยียบทุเรียนกะดราม่าเขา แต่ว่าก็ยังมีในส่วนของบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่า ก็มันเป็นของกิน แล้วคุณไปเหยียบมันไม่ผิดหรือไง บางท่านก็ว่า ปีนต้นงิ้วอีหยังคะ สมัยนี้ไม่มีค่ะ เลิกแซะได้แล้วค่ะ ไม่จบเนาะน่ารำคาญปาดพี่น้อง แล้วในส่วนของทาง FC บอสบิ๊กก็ฟาดเดือดบอกว่ารำคาญเขาก็บอกเขาเนาะยายอย่าบ่ได้หนังสือ มาเม่นโพดเขาอีก แล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่า ตอนตากเขาเศร้าหน้ากะเหยียบเขาจ้า คือบอดราม่าที่เขาเหยียบทุเรียนพากันดราม่าแท้ปาดพี่น้องหลายคนหลายคอมเมนต์เขามาเว้าถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าที่บอสบิ๊กโพสต์ดังกล่าวนั้น จะมีคนเจ็บจี๊ดหรือไม่ ต้องมีคนตำใจแน่จักหน่อยละว่าซั่นว่า เอาบาดนี้พี่น้องหลายคนหลายท่านก็เข้ามาพูดแล้วก็คอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของทาง FC บอสบิ๊กกะเข้ามาสะใจขนาดเลยพี่น้องว่าเวอร์ชั่นบอสบิ๊กเวอร์ชันนี้ได้ใจ FC มากป้าดพี่น้อง แต่ว่าในส่วนของทางคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เพิ่นเขามาเว้าถึงเพิ่นก็บอกว่าสิมาปีนต้นงิ้วอีหยังอย่ามาหาแซะเขาเลิกได้แล้ว อย่าโพสต์แซะแต่ฝั่งเมียป้าดพี่น้อง ทาง FC ก็บอกว่าเขาจะโพสต์แซะใครมันก็เรื่องของเขา แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาพูดถึงใครนี่ พวกคุณตีความไปเอง แม้บาดนี้พี่น้อง ส่วนพี่น้องคิดเห็นยังไงในประเด็นดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า